บ้านน็อคดาวน์เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนกันนะ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าบ้านน็อคดาวน์เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหน ถ้าอยากรู้กันแล้ว วันนี้ Jiky House นะครับจะพาทุกคนนะครับไปย้อนเวลาหาคำตอบกันครับ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า
ต้นกำเนิดบ้านน็อคดาวน์ บ้านน็อคดาวน์นั้นมีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ โดยเริ่มพัฒนาขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อเป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยของประชาชนชาวญี่ปุ่น บ้านน็อคดาวน์ในยุคแรกๆนั้นทำมาจากไม้และเหล็กนะครับ ซึ่งสามารถประกอบและติดตั้งได้ง่าย ประหยัดเวลาและแรงงานอีกด้วย เหมาะสำหรับการก่อสร้างที่อยู่อาศัยชั่วคราว หรือในพื้นที่ที่มีพื้นที่จำกัดนั่นเองครับและต่อมานะครับ บ้านน็อคดาวน์ก็ถูกพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีการเลือกใช้วัสดุและเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ทำให้บ้านน็อคดาวน์ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ มีโครงสร้างที่แข็งแรงทนทาน สามารถใช้งานได้ยาวนาน เหมาะสำหรับใช้เป็นที่อยู่ถาวรหรืออาคารอเนกประสงค์ต่างๆ เช่น สำนักงาน ร้านค้า รีสอร์ท นอกจากนี้นะครับ บ้านน็อคดาวน์ยังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในหลายประเทศและทั่วโลก เนื่องจากมีข้อดีหลายประการ เช่น ประหยัดค่าใช้จ่าย ก่อสร้างได้รวดเร็ว เคลื่อนย้ายได้สะดวก เหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีข้อจำกัดเป็นต้นนะครับ และในประเทศไทยของเรา บ้านน็อคดาวน์นะครับ ก็ได้เริ่มได้รับความนิยมในช่วงปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมีกลุ่มผู้คนนะครับ ที่ต้องการสร้างบ้านราคาที่ประหยัด และในปัจจุบันนะครับ บ้านน็อคดาวน์นะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์และหลากหลายราคาเลยนะครับ ตั้งแต่บ้านน็อคดาวน์ขนาดเล็ก ราคาหลักแสน ไปจนถึงบ้านน็อคดาวน์ขนาดใหญ่ราคาหลักล้านก็มีนะครับบ้านน็อคดาวน์นะครับ จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้คนที่ต้องการสร้างบ้านราคาประหยัดและรวดเร็วนั่นเองครับ และถ้าหากลูกค้าหรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ดูจนจบคลิปแล้ว แล้วสนใจบ้านน็อคดาวน์ผมขอแนะนำเลยนะครับ บ้านน็อคดาวน์ของ Jiky House เพราะบ้านน็อคดาวน์ของ Jiky House นะครับ ใช้วัสดุที่มีคุณภาพและราคาอย่างย่อมเยาอีกด้วยนะครับ และถ้าหากสนใจสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี Line Jiky House หรือติดต่อมาที่เบอร์ทาง description ข้างล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ